ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทดสอบ ก็ ภาพก็เป็นที่น่าพอใจประทับใจอยู่นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้เราจะมาอยู่กับทีวีนะครับผม ที ซี แอล นะครับผมกี่นิ้วนอลืมดูเมื่อกี้ ลูกค้าเอามาให้เมื่อสักครู่ จะมาดูด้านหลังก่อน ไหนนอ ชา อ่ะไหนไหนรุ่นรุ่นดูรุ่นก่อน อ่านี่ครับรุ่น เป็น ที ซี แอล รุ่น แอล อี ดี ห้าสิบห้า อี ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับผม ก็ ห้าสิบห้า นิ้ว นะครับผม ก็คือมันใหญ่ คราวนี้งานนี้ก็คืองานซ่อมพื้น เพราะว่ามัน ขึ้นโต๊ะไม่ได้นะครับผม เพราะว่าโต๊ะผมมันแคบ ก็ จบที่การซ่อมที่พื้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นคืนก่อน เดี๋ยวจะมาดูอาการว่าเป็นยังไง เห็นลูกค้าบอกว่ามันมีแต่เสียง ผมจะมาเปิดดูว่ามีแต่เสียงยังไง ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ดู อืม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  โอเค ไฟเข้าแล้ว ตอนนี้นั่งยองๆนะครับผม อ่า ไฟเข้าแล้ว เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องดู กดรีโมทเข้ามา สงสัยจะได้ขยายห้อง เดี๋ยวมานั่งข้างนอกก่อน อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นิ่งเลยนะครับนี่ มืดไปเลย แต่ว่าตัวเครื่องมัน ตัวเครื่องมันทำงานแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะหา ไฟฉายนะครับ ส่องดูข้างในก่อน เดี๋ยวจะทำไฟฉายไล่ดูก่อน อืม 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 เต็ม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  เต็มเต็ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กไล่ไฟดูก่อน อืม โอเค เดี๋ยวจะมาทำการรื้อดีกว่าครับผม เพราะอาการเหมือน backlight ไม่ติดนะครับผม แต่ระบบทำงานอยู่ งานนี้จะเป็นงานซ่อมกับพื้นนะครับผม เพราะว่า พื้นที่ข้างบนไม่พอวางนะครับผม เพราะทีวีจอมันใหญ่ จะมาทำการหาที่วางก่อนนะครับผม จะทำการเปิด ฝาหลังกันเลยนะครับ ที่คับแคบหน่อย อ่า เดี๋ยวทำการทดสอบนะครับผม ก็ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องนะครับ อ่า เปิดเข้ามา แล้วก็เช็คไฟ ก็จุดที่เราจะเช็คก็คือ ไฟจุดนี้นะครับผม ที่จ่ายให้ภาค backlight ก็ตัวนี้จะมี ยี่สิบสี่ โวลต์ คู่กับ ground ตอนนี้บอร์ดหลักไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันมีภาพ background อยู่ แต่ backlight ไม่โชว์ ไฟมันกระเพื่อมนะครับ วัดแล้วไฟมันกระเพื่อมนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เหมือนว่ามันจ่ายมาปุ๊บแล้วมันอ่านเจออะไรสักอย่างแล้วมันก็ตัดออก แต่เดี๋ยวผมจะทำการ มันวัดมันไม่มานะผมเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนนะครับผม สองตัว มันอาจจะจ่ายไฟเข้ามาแล้วก็ มันไม่มีการเก็บประจุหรืออะไร มันทำให้เกิดการการอ่านค่า error นะครับผม เดี๋ยวจะลองทำการเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อน แกะมาแล้วนะครับผมวันนี้ ก็บอร์ดก็จะมีรอยช้ำๆจากความร้อนอยู่ ก็จะหนักก็ตรงไดโอดนะครับผม เป็นไดโอด ตัวนี้ ก่อนที่จะจ่ายไปให้กับ backlight นะครับผม ส่วนแรงดันขาออกยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองวัดอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้เราจะแก้ปัญหาที่ตัวนี้ก่อน นะครับ ก็ C ก็จะเป็น C สามสิบห้าโวลต์นะครับผม สามร้อยสามสิบ ไมโครฟารัด นี่นะครับผม เป็นขาเข้า ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมทำการยกออกมาแล้วจะวัดให้ดูว่าค่ามันคลาดเคลื่อนไปเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมจะตัด ตัดคลิปไปเลยนะครับผมตอนวัดให้ดูเลย ตอนนี้ก็รื้อ C ออกมานะครับผมตัวที่มีปัญหาก็จะเป็นสี่ตัว ก็คือสองตัวตรงนี้กับสองตัวตรงนี้ ก็ตอนนี้ไม่มีรอง ผมก็เลยใช้เป็น C นะครับผมแบบนี้ลองไปก่อนเพื่อจะดูว่ามันติดหรือเปล่าจะได้สรุปงานได้ ตรงนี้ก็จะเป็น C หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ผมก็ถอดมาจากทีวีเก่านะครับผมทีวีจอตู้รุ่นเก่านะครับผมมาใส่แทน เพื่อลองก่อน อันนี้เป็นตัวเดิม ตัวเดิมมันก็จะใช้เบอร์นี้นะครับผม ยี่สิบสอง ไมโครฟารัดแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์สองตัวนะครับ เบอร์เดียวกัน แล้วก็ ตัวฝั่ง Input ก็จะเป็น สามสิบห้า โวลต์ สามสิบห้า โวลต์ สามร้อยสามสิบ นะครับผม อันนี้เป็นขาเข้า เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่า อาการเสียมันเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกก่อน จะวัดให้ดูชัดๆเลย อ่า มา อันนี้ตัว สามสิบห้า โวลต์นะครับผม อันนี้ตัวแรก คีบเข้าไป มือเดียวก็มันทำงานลำบากหน่อย อ่า คีบไปแล้ว มาดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ อ่า แบบนี้เสียนะครับผม อันนี้ก็คือเสียอ่านค่าไม่ได้เลย อ่า แยกก่อน มาดูตัวที่สอง อืม มันโดด คีบลำบาก อ่า มาดูตัวที่สอง จะได้ค่าเท่าไหร่นะ อ่า เหมือนเดิมเสียนะครับผมแบบนี้ อาการแบบนี้เสียเลย ช็อตในอ่านค่าไม่ได้ อ่า มาดูตัวฝั่ง output นะครับผม ฝั่งหลอด backlight หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ ตัวนี้ค่าของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ไมโครนะครับผม เรามาวัดกันดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ มือเดียวก็แบบ ไอ้นี่หน่อย ขาตั้งกล้องผมมันอยู่ข้างบนนะ ผมเลยไม่ได้จับลงมา อ่า มาดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ จาก ยี่สิบสอง ไมโคร เหลือ สิบเจ็ด สิบหก ไมโคร อ่า นี่ อันนี้ถือว่าควรเปลี่ยนแล้วนะครับผม ถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ควรเปลี่ยนละ อ่า มาดูตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ผมวัดแล้วมันเสียไปเลย ยี่สิบสอง ไมโครเหมือนกัน หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ ก็คือกากๆหน่อย เพราะว่ามือเดียว อ่า มาดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ อ่า ทางที่ก็เปลี่ยนเลย ก็ผมจะทำการเปลี่ยน C สี่ตัวเลย แต่ตอนนี้ ผมจะลองใช้ ตัวนี้ดูก่อน อันนี้จะเป็น C สามสิบห้าโวลต์ อันนี้เป็น C เครื่องเสียง ผมเอามาใส่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นทีวีเก่าของจอตู้นะครับผม อันนี้มาใส่ลองก่อน ผลจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวจะลองลองดูก่อน ขันน็อตก่อนนะครับ สองตัว อ่า ก็มีน็อตสองตัว มาลุ้นพร้อมกันนะครับผม ผมก็ลุ้นกัน จะผ่าน จะรุ่ง หรือจะร่วง หมู่หรือจะจ่าการทำงานถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม ระหว่างทำงานเพื่อลดความเสี่ยงและอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทีวีขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ไว้ก่อน เผื่อมันโยกไปแตะโครงเดี๋ยวมันช็อต ตัดสายออก ตั้งทีวีขึ้นมา เสียบปลั๊กนะครับ ไฟเข้าแล้ว ตรงมุมเปิดรีโมทดู แถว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 ติดบนอติดเถอะนะครับ มา มันมีแสงเข้านะครับผม แต่ว่าไม่ติด เห็นแสงไหมครับ โลโก้ทีวีขึ้นนะครับผม แต่ว่าภาพมันไม่ติด ไฟมันไม่ติด เมื่อกี้เหมือนเห็นกระพริบมานิดนึง น่าจะค่ามันยังไม่ได้นะครับผม สงสัยจะต้องใส่ค่าเดิม แต่อาการแบบนี้ก็คือมันมันโชว์ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ ก็แสดงว่าเป็นที่ตัว C นะครับผม เดี๋ยวจะต้องทำการหามาเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมเป็น C นะครับผมตัวนี้สามสิบห้าโวลต์หาตัวเตี้ยไม่ได้ก็เลยได้ใช้ตัวยาว แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับผมสองตัว อันนี้ก็จะได้ตัวสั้น <laughs> สลับกันเลยนะครับอันนี้เป็นตัวยาวของเดิม หาได้ตัวสั้นส่วนตัวนี้เป็นตัวสั้นของเดิมหาได้ตัวยาวนะครับผมก็เลยต้องพับเอา ก็ตอนนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะทำการประกอบแล้วก็ เปิดเครื่อง test ให้ดูนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเครื่อง แล้วก็เปิด test อ่าก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทดสอบ ก็ ภาพก็เป็นที่น่าพอใจประทับใจอยู่นะครับผมก็โอเคอยู่ จะมาลองเปิดเสียงดูก่อน อ่าเนี่ย จอใหญ่ก็จะล้นโต๊ะเลยนะครับผมมันเต็มเลย ก็เป็นอันว่า เสร็จงานนะครับผมปิดงานเดี๋ยวจะ test เครื่อง test เครื่องก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผมก่อนส่งลูกค้า นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม